โอเคครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้จะเป็นอัปเดต meta เนาะยังไม่หยุดทำนะ แค่ยังไม่มีเวลาอัดเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าจะลงวันนี้เนาะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยฮะสำหรับ meta สัปดาห์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะฮะ โอเคครับ ก็ทีมทั้งหมดในสัปดาห์นี้ก็ตามตารางนี้เลยนะครับ ก็มีทีม ไฟเพิ่มขึ้นมาอีก2ทีม แล้วก็มีทีมเวทเนี่ย เรียกว่าทีมเวทได้ไหม ไอทีมนี้น่าจะเป็นทีมมืดมากกว่านะผมน่าจะไว้ผิดตารางนะครับ แต่ก็โอเค ผมเอาไว้ผิดตารางนะครับผมขอโทษทีนะครับ ก็ขอเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะว่าตัวนี้ทีมมืดกันผมวางผิดที่นะครับ โอเคครับ ก็มาที่ทีมไฟของเราก่อนนะครับ ทีมเดิมเนี่ยจะมีอยู่2คนเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทีมตัวนี้ก็ปกติก็คือยกโล่จากลูดี้นะครับ หรือ ถ้าเกิดคนอื่นออกเล่น turn เนี่ยมันมีอีกทั้งหมดคือ ทุกตัวมีเร่ง turn หมดเลยเอส skill ล่างนะครับเฮโอ skill บนเดลโล skill บนแล้วก็แจ็ค skill บนนะครับเร่ง turn ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเรากดเร่ง turn 1 turn เนี่ย เราต้องทำ damage ใน turn ที่3นะครับแต่ถ้าเกิดเรากดเร่ง2 turn อย่างลูดี้กับแจ็คเนี่ยเราจะทำ damage ได้ตั้งแต่ turn 2เลยนะครับ ทีมนี้ใครออก skill ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดแรงสุดก็คือแจ็คครับ โอเคครับมาต่อมาครับที่ทีมแจ็คทีมหมานะครับ ก็ทีมนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่จะไม่โดนบาเอลสลับเลือดนะครับ เดลโลนเนี่ยจะเป็นตัวเปิดนะครับ แต่การเร่ง turn เนี่ยจะไม่เหมือน skill บนตรงที่มันจะไม่มีลูดี้เนาะ ตัวที่เร่ง turn ได้เนี่ยมันจะมีเดล skill บนเนาะ กีเดียน skill ล่างนะครับแล้วก็แจ็ค skill บนนะครับหมา skill ล่างก็เร่งได้เหมือนกันครับแต่ทีมนี้จะมีข้อดีตรงที่มันไม่โดนสลับเลือดแล้วก็หมาเนี่ยเป็นตัว late game ได้ครับ แล้วก็มาที่ทีมใหม่ของเราอีกทีมครับคือทีมบาเอลนะครับทีมบาเอลเนี่ยตัวเล่น turn จะ เห็นชัดๆก็คือเป็น แอนตี้กับบาเอลเนาะแอนตี้เนี่ยอาจจะเป้าน้อยกว่าบาเอลหน่อยแต่ว่ามันมีโล่ไง แต่บาเอลเนี่ยเป็นเร่ง turn จัดเลยนะครับทั้ง2 skill เลยนะ แล้วก็ตัว damage ของทีมนี้จะเป็นกีเดียนกับชิปนะครับ ก็ทีมนี้จะมีห้ามเกิดแล้วก็กีเดียนนี่มี buff สถานะให้แล้วก็ มี buff damage ให้นะครับทีมนี้ก็ค่อนข้างแรงนะครับ โอเคครับต่อมาครับเป็นทีมเวทนะครับ ทีมเวททีมแรกเนี่ยจะเป็นทีมลินนะครับก็เป็นทีมที่เยอะที่สุดในฟอร์มนี้ในตอนนี้นะครับสำหรับทีมเวทเนาะ ก็ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่อำฆ่าทีมไฟนะครับแต่น่าจะฆ่าทีมเดนมากกว่าเพราะว่าทีมเดนเนี่ย ตัวไฟค่อนทีมนะฮะ ก็ลินเนี่ยมี passive 4เวทนะครับก็คือทะลุเลือด1ธาตุไฟนะครับ ก็ตัวเล่น turn จะเป็นแอนตี้กับบาเอลเหมือนเดิมตัวเปิดเป็นยอนแล้วก็ตัวต้นรองเป็นกีเดียนครับต่อมาครับทีมมาครับม้ายืนหน้าหนึ่งเนี่ยแถวหลังจะได้ buff การหานะ40เปอร์นะครับแล้วก็ ตัวม้าเนี่ยไอตัวที่ยืนแถวหน้ามันจะได้ buff พลังโจมตีไม่ใช่โจมตีครับเพิ่มป้องกันให้ตัวเองอีก 3,000 นะครับ แล้วก็เป็นทีมในฐานะแล้วก็ มีเร่ง turn มียกโล่นะครับมีการฐานะให้ทีมตัวเองนะครับ ต่อมาครับเป็นทีมลูดี้ครับเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับเป็น6ทีมนะลูดี้เนี่ย ก็เล่นหนึ่งทีมไฟคือยกโล่เล่น turn เสร็จก็ใส่ได้เลยครับแต่ทีมนี้จะมีข้อดีกว่าทีมไฟคือมันจะมีโล่ กับสถานะจากแอนตี้กับบาเอลด้วยนะครับแล้วก็กีเดียนเนี่ยโต้รองแล้วก็ยอนเนี่ยเป็นโต้หลักนะครับต่อมาครับเป็นทีมเวสแฮโอนะครับทีมนี้เนี่ยจะเป็น ทีมฐานะที่ใส่แฮโอมาเป็นโต้รองนะครับก็ตัวเล่น turn เหมือนเดิมคือแอนตี้กับบาเอลครับโต้เปิดเป็นยอนครับโต้รองเป็นแฮโอครับแล้วก็กีเดียนเป็นตัว buff สถานะนะครับ อ่ะต่อมาครับมาทีมแบบที่ทีมมืดของคนนี้กันนะครับ ก็จะเป็นทีมปู่ มิเลียไอรีนแล้วก็แทโอแล้วก็กีเดียนเนาะ จากที่ลองไป test มาเนี่ย ตัวเปิดของเขาอ่ะเป็นกีเดียนครับ กีเดียนของเขาเป็นตัวเปิดนะ ปู่เนี่ยเป็นตัวยืนนิ่งๆไม่ใช่ตัวโต้ด้วยซ้ำครับ โต้รองของเขาเนี่ยจะเป็นตัวของแทโอนะไอรีนเนี่ยใส่ลงมาเป็นสามมืดเนาะสามมืดเนี่ยมัน จะไม่ได้ passive เพิ่มฐานะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ฐานะไอรีนกับกีเดียนมันทับกันทำให้ ยังไงก็ใช้ของกีเดียนครับ40 เปอร์เนาะแต่ใส่มาเพราะว่าไอรีนเนี่ยของเขามาทำมาอึดมากครับเขาใส่ gem OTK นะครับ ที่ทำให้อึดขึ้นนะอย่างเช่นไอเม็ดนั่นอะ ไอบล็อกกัน damage block อะครับอันนั้นแล้วก็ใส่สลัก นะครับ แล้วของเขาเนี่ยเป็นไอรีน ที่ออกที่ใส่พระจันทร์ด้วยนะพระจันทร์3ครับ เพื่อที่ให้ไอรีนออก skill นะฮะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยปู่เนี่ยเป็นตัว buff สี่เป้าไอรีนมีสี่เป้าหนึ่ง skill แทโอนะครับ แล้วก็มีมิเลียครับแล้วต่อมาครับมิเลียของเขาเนี่ยใส่เป็นสลักพระอาทิตย์นะครับ6พระอาทิตย์เลยนะมิเลียเนี่ย skill ล่างมีเร่ง turn ครับถ้าเกิดเขากดล่างเนี่ยจะเร่ง turn ได้2 turn ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้เนาะ ต่อมาครับเป็นทีมเดทครับเดทไฟครับ9ทีมนะก็ทีมนี้เนี่ยมีข้อดีคือห้ามเกิดนะครับ ก็ทีมนี้มี damage เยอะมากจากยอนลด 2,000 กีเดียน buff damage แล้วก็มีห้ามเกิดจากชิปแล้วก็มีเดทจากคริสกับกีเดียนนะครับต่อมาครับทีมเดทเจิดนะครับก็เจิดเป็นตัวเปิดนะครับเดทที่เยอะมากๆฮะ แล้วก็แอนตี้กับบาเอลเป็นตัวเล่น turn กับยอนโลให้ทีมเพื่อให้ทีมนี้เล่นเป็นทีมเวทแต่ว่ามันเป็นทีมเดทนะแล้วก็เป็นทีมเดทที่ใส่เจอหลาดเนี่ยเจอหลาดนี่ปักแรงมากครับ แล้วก็กีเดียน buff ฐานะเหมือนเดิมครับต่อมาครับทีมไฟเดท ที่ใส่โค้ดนะครับ ก็ทีมนี้จะไม่มีคอท่าเหมือนทีมบนแต่ว่าจะมีการอัมพาตเพิ่มเข้ามาจากโค้ชนะครับกันทีมเวทนั่นเองเนาะนะครับ ก็กันทุกทีมที่ใส่แอนตี้กับบาเอลครับนะแล้วก็ยอนเป็นตัวเปิดกีเดียมโต้รอครับคริสเป็นตัวเดทนะครับแล้วก็ชิปเนี่ยมี3ไฟห้ามเกิดแล้วก็มีการสะท้อนให้นะครับ ต่อมาครับเป็นทีมฟูลเดทนะครับมี1ทีมนะก็เจอหลักในทีมนี้เดทจะเยอะมากครับ เพราะว่าเป็น full def เพราะมันมีน็อกเข้ามา buff อีกนะ มันจะหนักกว่าทีม ธรรมดานะ แต่ว่า damage มันอาจจะไม่เยอะเท่าที่ธรรมดาครับ เพราะว่า ถ้าเล่น full def เลยเนี่ย ถ้าเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นยูเนี่ยจะแรงขึ้นมาอีกนะ แต่ว่าเราจะมีลดเกราะจากกีเดียนตัวเดียวครับแค่2,000เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทีมอย่างทีมอื่นเนี่ยเขามีบาเอลเขาจะลด50เนาะ แต่ถ้าเกิดทีมนี้ใส่คู่กับยูก็แรงในระดับหนึ่งครับ แต่ฐานะเขาเยอะจริงๆครับต้องยอมรับครับ ก็ถ้านับจากแหวนเดส ไม่ใช่แหวนเดสเอาแค่ SPA ของเจอราร์ดอะเจอราร์ด101ครับ คริสนะครับลดแถวหน้า3,000นะครับ ไม่ใช่3,000ลด30แต่ว่ามันทับกับกีเดียนเนาะ กีเดียนมันลดทั้งทีม40เนาะมันจะเป็น104นะครับ น็อกลดเด็กอีก30เป็น107ละ107นะครับแถวหลัง108ครับ แล้วก็ลูกไฟนะครับ200นะครับลูกไฟแล้วก็ gem ไม่ใช่ gem gem อีก10เป็น210เนาะและทีนี้นะครับเขายังมีแหวนเพิ่มฐานะอีกครับ230นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขามีขั้นล่างสุดเนี่ยมันจะบวกอีก10เนาะ240ครับประมาณนั้นเยอะมากๆ สำหรับใน week นี้เนาะโอเคครับก็มีทีมแปะเข้ามาคือทีมนี้นะครับ แล้วก็มีทีมไฟเพิ่มเข้ามา2ทีมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน week หน้านะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ